สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของมุมภายในรูปหลายเหลี่ยมนะครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังกันฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม มุมภายในรูปหลายเหลี่ยมเนี่ยเราจะคำนวณมันยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะ ดูจากภาพก่อนเลย เราจะเห็นว่า อันนี้เป็นมุมภายในของรูปหามุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ อ่ะ ผลรวมมุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ภาพแป๊บนึง จะเห็นว่าเราแบ่งรูปสามเหลี่ยมเราแบ่งรูปสี่เหลี่ยมเนี่ย ด้วยเส้นแทงมุมมันก็เลยกลายเป็นสามเหลี่ยมสองรูปใช่ไหมครับ อ่า ผลรวมมุมภายในรูปสามเหลี่ยมของรูปสี่เหลี่ยม ผลรวมมุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมนะครับก็จะเป็น ดูจากอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบมีกี่รูปครับสองมีสามเหลี่ยมกี่รูปครับสองรูป เพราะว่าเรารู้ว่ามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมมันเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาใช่ไหมครับ ก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบคูณสองก็ได้เป็น สามร้อยหกสิบองศานั่นเอง ถ้าเป็นรูปห้าเหลี่ยมเราก็ ใช้วิธีการ ลาก เส้นจากจุดหนึ่งนะครับ ไปให้ครบทุกจุด อ่ะถ้าเรามีจุดอยู่จุดหนึ่งเนี่ยดูบนรูป สี่เหลี่ยมนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีด้านอยู่สองด้านแล้วใช่ไหมที่ ที่จุดนั้นน่ะ เป็นมุมให้ เป็นจุดยอดมุมให้ ถ้าจะลากถ้าลากธรรมดามันจะมีอยู่สองด้านก่อนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีเหลือกี่จุดถ้าห้าเหลี่ยมใช่ไหมเราลากไปแล้วสองด้าน ถ้าว่าเราลากเชื่อมจุดไปแล้วสองจุด ก็จะยังเหลืออีก สองจุดแล้วก็ลากมา เราว่าผลรวมมุมภายใน รูปห้าเหลี่ยมเนี่ย จะเป็นเท่าไหร่ ก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบคูณกับสามได้เป็นห้าร้อยสี่สิบองศานะครับอ่า ถ้าเป็นรูปหกเหลี่ยมก็ทำแบบคล้ายๆกันครับ แต่อันนี้จะลากออกมาสร้างรูปสามเหลี่ยมขึ้นมาได้สี่รูป ฉะนั้น ผลรวมมุมภายใน ของรูปหกเหลี่ยมเป็นเท่าไหร่ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ คูณ สี่ได้เป็นเจ็ดร้อยยี่สิบองศานี่ครับ ที่จริงเราก็บอก มีสูตรได้แบบ คำนวณง่ายๆเลยดูง่ายๆ ผลรวมมุมภายในของรูป n เหลี่ยมก็คือถ้าสมมุติว่ามี n ด้าน n มุมเนี่ยครับ มันจะสามารถคำนวณได้จากสูตรนี้เลยครับหนึ่งร้อยแปดสิบคูณด้วยวงเล็บ n ลบสอง ก็คือเราเอาจำนวนด้านนะครับ ลบด้วยสองก่อน แล้วก็เอาไปคูณกับหนึ่งร้อยแปดสิบ มันแค่นั้นเลย เราคำนวณมุมภายในได้ละ มาดูตัวอย่างโจทย์ปัญหาหน่อย จากรูปสี่เหลี่ยม A B C D เนี่ย ขนาดของมุม D นี่มีขนาดเป็นเท่าไหร่ ตรงนี้ดู ขนาดของมุม D มุม D เนี่ย มีขนาดเท่าไหร่ตอนนี้ ก็เป็น ตอนนี้เรารู้ว่าผลรวมมุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมเป็นเท่าไหร่ สามร้อยหกสิบ องศาใช่ไหมครับ ก็อ่ะ สามร้อยหกสิบ ลบด้วย เราเอามุมที่เหลือมาบวกกันก่อน เราเอามุมอื่นที่เรารู้แล้วมาบวกกันก่อน แล้วก็เอาไปหักลบกับ สามร้อยหกสิบ องศา ลบด้วยอะไร เจ็ดสิบห้า วงเล็บ เจ็ดสิบห้า บวก หนึ่งร้อยสามสิบห้า แล้วก็บวก เก้าสิบ นี่ได้เป็น สามร้อยหกสิบ ลบ สามร้อย ได้เป็น หกสิบ องศา เราบอกว่ามุม D เนี่ย มีขนาดเท่าไหร่ครับ หกสิบ องศานั่นเองครับ เขาอ่ะคราวนี้เป็นแบบพวกรูปเหลี่ยมที่แบบด้านเท่ามุมเท่าเนาะ รูปเก้าเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าเนี่ย จะมีขนาดมุมภายในแต่ละมุมเป็นเท่าไหร่ อ่ะมุมมันเท่ากันเรารู้แล้วเก้ามุมมีขนาดเท่ากัน ตอนนี้เราต้องหาผลรวมก่อนว่ามันเป็นเท่าไหร่ อ่ะผลรวมมุมภายในรูปเก้าเหลี่ยมเป็นเท่าไหร่ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบคูณกับวงเล็บเก้าลบสองจะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบคูณกับเจ็ดได้เป็น หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ องศา นี่ผลรวมมันเป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เอ้ย หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ องศานะ เพราะฉะนั้น แต่ละมุมของรูปเก้าเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า เป็นเท่าไหร่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ส่วนเก้า อันนี้จะได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา เราบอกว่ามุมภายในแต่ละมุมเนี่ย มีขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ องศานั่นเองครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ